ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ งานเกษียณอายุราชการ ผู้อำนวยการบุญช่วยสังแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาบัวใหญ่ห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก ผู้อำนวยการบุญช่วยสังแก้ว เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปีเถาะ ณ บ้านหนองแสง ตำบลห้วยโจด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณพ่อขุน คุณแม่จี สังแก้ว มีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน ด้านชีวิตครอบครัว ผู้อำนวยการบุญช่วยสังแก้ว สมรสกับนางทิวากรสังแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองไข่ผำ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา มีบุตรด้วยกันสองคน
จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก
ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านหนองแสง อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนกระนวน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น
ขอส่งใจ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยครูเลย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนวัดบ้านดอนชุมช้าง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับหก โรงเรียนบ้านโนนกระพีวิทยา อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านดอนเต็ง อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านโนนทองหลาง
ตั้งแต่พรุ่งนี
ตุประสิทธิ์ประชาสรรค์
้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน
อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
ทุกข์เคยร่วมเผชิญดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา ยุติลงตามเวลา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน
ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาโคกไผ่ล้อมสามัคคี
คนเก่าจากไป ในวัยวันต้องเกษียณ
อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
เพื่อให้คนใหม่แวะเวียนปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น งานเลี้ยงอำลา
รวมอายุราชการสามสิบเจ็ดปี
มีค่ากว่างานสังสรรค์ แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงานแด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน
ความภาคภูมิใจและความสำเร็จที่ได้รับ
ก่อเกิดจากความผูกพัน
ในการรับราชการ
ในวันอำลาหน้าที
พุทธศักราชสองพันห้าร้อ่ยสามสิบสอง
คงความทรงจำ
ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ที่เราทุกคนต่างม
ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น
ี ทุกความรู้สึกในคืนนี้
รายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ กพอ
ล้วนมีมาจากหัวใจ
จัดโดยสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอบัวใหญ่
ลาก่อนคนด
จังหวัดนครีราชสีมา
พรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสสี่สิบห้า
แต่เรายังคงมีเรา
และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
คือสิ่งที่ต้องจำไว้
ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น
หน้าที่จบลง
เนื่องในวันครูแห่งชาติ
ชีวิตดำเนินต่อไป
จัดโดยอำเภอบัวใหญ่
สิ่งที่เกษียณไม่ได
จังหวัดนครราชสีม้า
คือรักห่วงใยและหวังดี
ข้อคิดและคติธรรมในการทำงาน รักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักชุมชนเหมือนญาติสนิท รักลูกศิษย์เหมือนลูกหลาน
รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมี ทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดีพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลงชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี